บทนำ ความขัดแย้งชายแดนที่กลับมาร้อนแรงอีกครั้ง ในปี 2025 ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไทยและกัมพูชากลับมาตึงเครียดอย่างมีนัยสำคัญอีกครั้ง โดยเฉพาะในพื้นที่ชายแดนตะวันออกบริเวณ ตาควาย พื้นที่ที่เคยเป็นจุดปะทะทางทหารในอดีต แม้จะมีข้อตกลงร่วมในการกำหนดเขตแดน แต่ด้วยปัจจัยทางการเมือง การทหารและผลประโยชน์เชิงยุทธศาสตร์ที่ซ่อนอยู่ ทำให้ปัญหานี้กลับมาระอุอีกครั้ง ข่าวลือที่ว่ากองทัพไทยเดินเกมลับเพื่อยึดตาควายคืนจากเขมร กำลังกลายเป็นประเด็นร้อนในทั้งสื่อสังคมออนไลน์และในแวดวงความมั่นคง ภายใต้แผนลับที่ถูกเรียกขานในวงในว่า ปฏิบัติการทวงคืนตาควาย 2025 ตาควาย สมรภูมิยุทธศาสตร์ที่ไม่อาจมองข้าม ตาควาย เป็นชื่อที่หลายคนอาจไม่คุ้นเคยในระดับประเทศ แต่สำหรับเจ้าหน้าที่ความมั่นคงและนักยุทธศาสตร์ มันคือพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญบนแนวพรมแดนไทยกัมพูชา บริเวณชายแดนจังหวัดสุรินทร์อุดรมีชัย พื้นที่นี้เป็นที่ราบสูงมีจุดสูงที่สามารถควบคุมการสังเกตการณ์และตั้งฐานปฏิบัติการได้ดี รวมถึงมีเส้นทางลำเลียงเสบียงและกำลังพลเข้าออกได้จากหลายทิศทาง เป็นที่รู้กันดีว่าหากใครคุมพื้นที่นี้ได้ ก็สามารถควบคุมความเคลื่อนไหวทางทหารในรัศมีไม่ต่ำกว่า 20 กิโลเมตร จุดเริ่มต้นของความขัดแย้ง ความขัดแย้งในพื้นที่นี้เริ่มต้นตั้งแต่ช่วงสงครามอินโดจีน หลังจากนั้นกัมพูชาได้เคลื่อนกำลังเข้ายึดพื้นที่บางส่วนจากฝั่งไทย โดยอ้างอิงจากแผนที่โคโลเนียลของฝรั่งเศสซึ่งไม่เคยได้รับการยอมรับจากไทย ทำให้พื้นที่อย่าง ตาควาย กลายเป็นพื้นที่ทับซ้อนที่ไม่มีใครยอมถอย การสู้รบในอดีตรวมถึงการเจรจาผ่านคณะกรรมาธิการชายแดนร่วมไทยกัมพูชา JBC ไม่เคยนำไปสู่ข้อยุติที่ถาวรยิ่งในช่วงปี 2024 ที่ผ่านมารัฐบาลกัมพูชาภายใต้ผู้นำรุ่นใหม่เริ่มมีท่าทีแข็งกร้าว และเพิ่มกำลังทหารในพื้นที่ชายแดนอย่างชัดเจน แผนลับทวงคืน ปฏิบัติการ พยัคฆ์ตาควาย จากรายงานข่าวกรองที่รั่วไหลออกมา กองทัพไทยได้เตรียมการอย่างลับๆภายใต้ชื่อรหัส พยัคฆ์ตาควาย ซึ่งเป็นปฏิบัติการเชิงยุทธศาสตร์ที่มีการบูรณาการกำลังพลจากหลายเหล่าทัพ ได้แก่ กองพลทหารราบที่ 6 จากจังหวัดบุรีรัมย์ หน่วยรบพิเศษจากศูนย์สงครามพิเศษ ลพบุรี กำลังเสริมจากหน่วยบัญชาการทางอากาศโยธิน ทอ.การสนับสนุนข่าวกรองจากหน่วยสัญญาณและโดรนลับ UAV เป้าหมายของปฏิบัติการคือการควบคุมพื้นที่ยุทธศาสตร์โดยไม่ให้เกิดการสูญเสียมากนัก ซึ่งสอดคล้องกับแนวทางสงครามยุคใหม่ที่เน้นการใช้เทคโนโลยีควบคู่กับการปฏิบัติการแบบ Hybrid Warfare เทคโนโลยีทางทหารที่ถูกนำมาใช้ ในการปฏิบัติการครั้งนี้มีการเปิดเผยว่าไทยได้นำระบบยุทโธปกรณ์ที่พัฒนาใหม่มาใช้ โดยเฉพาะโดรนลาดตระเวนระยะไกลที่มีความสามารถในการติดอาวุธ รวมถึงระบบรบทางไซเบอร์ที่มีหน้าที่แทรกแซงการสื่อสารของฝ่ายตรงข้าม UAV รุ่นใหม่ ผลิตโดยอุตสาหกรรมป้องกันประเทศไทยร่วมกับอิสราเอล สามารถบินได้นาน 12 ชั่วโมงและยิงขีปนาวุธขนาดเล็กได้ ระบบสื่อสารเข้ารหัส ป้องกันการดักฟังและการโจมตีไซเบอร์จากฝ่ายตรงข้าม ชุดทหารไฮเทค ใช้ระบบติดตามตำแหน่งและสื่อสารผ่านดาวเทียมแบบเรียลไทม์ เทคโนโลยีเหล่านี้เปลี่ยนเกมขององค์การรบจากแบบเดิมสู่การรบยุคที่ใช้ความแม่นยำและข้อมูลเป็นหัวใจหลัก ปฏิกิริยาจากกัมพูชา ทันทีที่ข่าวการเคลื่อนพลของกองทัพไทยเริ่มหลุดออกมา ฝ่ายกัมพูชาก็มีการตอบโต้ด้วยการเพิ่มกำลังในพื้นที่ชายแดนทันที มีรายงานว่ามีการเคลื่อนรถถังรุ่นจีนและการตั้งฐานยิงจรวดระยะใกล้ในจุดยุทธศาสตร์ใกล้ ตาควาย นอกจากนี้ยังมีการจัดตั้งหน่วยต่อต้านข่าวกรองในฝั่งกัมพูชาเพื่อป้องกันการแทรกแซงจากไซเบอร์ไทย และมีรายงานว่ากัมพูชาได้รับความช่วยเหลือด้านข่าวกรองจากจีนในรูปแบบของดาวเทียมสอดแนม ความเคลื่อนไหวในเวทีระหว่างประเทศ ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นแม้จะยังไม่ได้ประกาศเป็นสงครามเต็มรูปแบบ แต่ก็เริ่มดึงความสนใจจากนานาประเทศ โดยเฉพาะอาเซียนซึ่งกังวลว่าสถานการณ์จะลุกลามและกระทบกับเสถียรภาพของภูมิภาค จีนมีบทบาทเงียบแต่สำคัญเนื่องจากเป็นพันธมิตรใกล้ชิดกับกัมพูชา สหรัฐอเมริกา มีข้อตกลงร่วมซ้อมรบกับไทยและยังคงส่งที่ปรึกษาทางทหารประจำอยู่ อินโดนีเซียและมาเลเซีย เสนอเป็นคนกลางในการไกล่เกลี่ย ท่าทีของอาเซียนที่เน้น การไม่แทรกแซงกิจการภายในของรัฐ อาจทำให้การแก้ปัญหาทางการทูตล่าช้าและทำให้สถานการณ์ยิ่งซับซ้อน เสียงจากประชาชน สะท้อนความไม่พอใจและความหวัง ในฝั่งไทยกระแสสังคมมีสองขั้วคือกลุ่มที่เห็นด้วยกับการทวงคืนดินแดน ที่มองว่าตาควายเป็นของไทยมาแต่ดั้งเดิม กับกลุ่มที่มองว่าสมควรหาทางออกด้วยการเจรจา บนโซเชียลมีเดียมีการติดแฮชแท็กเครื่องหมายสี่เหลี่ยมทวงตาควายคืน และเครื่องหมายสี่เหลี่ยมหยุดสงคราม ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความแตกแยกของมุมมองอย่างชัดเจน วิเคราะห์ผลกระทบหากสถานการณ์บานปลาย หากสถานการณ์ไม่สามารถควบคุมได้จนลุกลามเป็นความขัดแย้งเต็มรูปแบบ จะเกิดผลกระทบตามมาหลายประการ ผลกระทบต่อเศรษฐกิจชายแดนการค้าขายที่ชายแดนจะหยุดชะงักทันที ความเสียหายต่อโครงสร้างพื้นฐานถนนทางหลวงและหมู่บ้านอาจกลายเป็นพื้นที่เสี่ยง ผลต่อการลงทุนต่างชาติความไม่แน่นอนจะทำให้เงินทุนไหลออก โอกาสของกลุ่มหัวรุนแรงอาจฉวยโอกาสสร้างสถานการณ์ความรุนแรงซ้ำซ้อน บทสรุป ทางเลือกของไทยในสมรภูมิตาควาย ในขณะที่ ตาควาย คือสมรภูมิเล็กๆที่ดูเหมือนไม่สำคัญต่อสายตาของโลก แต่มันคือ หมากยุทธศาสตร์สำคัญในเกมความมั่นคงของภูมิภาคอาเซียน หากไทยเลือกแนวทางปฏิบัติการทหารอย่างเต็มรูปแบบ แม้อาจได้ผลทางยุทธศาสตร์ระยะสั้น แต่อาจจบลงด้วยความขัดแย้งที่ยืดเยื้อ ทางออกที่ยั่งยืนคือการใช้ พลังอำนาจผสมผสาน ทั้งในเชิงการทหารและการทูตโดยมีการใช้ข้อมูลข่าวกรองควบคู่กับแรงกดดันทางการเมืองในระดับภูมิภาค ข้อเสนอแนะ จัดตั้งคณะเจรจาพิเศษที่มีนายทหารและนักการทูตร่วมกัน เปิดพื้นที่ปลอดภัยสำหรับชาวบ้านในแนวชายแดน ใช้แพลตฟอร์มอาเซียนเพื่อขอความช่วยเหลือในการไกล่เกลี่ย สร้างกลไกตรวจสอบร่วมเพื่อหลีกเลี่ยงความเข้าใจผิดระหว่างทหารสองฝ่าย บทส่งท้าย ตาควาย คือสัญลักษณ์ของความขัดแย้งที่ยังไม่จบ การเดินเกมของกองทัพไทยในปี 2025 สะท้อนถึงความตึงเครียดที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังการเมืองระหว่างประเทศ การบริหารสถานการณ์นี้จะเป็นบททดสอบสำคัญของทั้งรัฐบาลไทย กองทัพและประชาชนว่าเราจะเลือกสงครามหรือสันติภาพในโลกที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว หากต้องการให้ขยายบทความนี้เป็น 3,000 คำพร้อมแผนที่สมรภูมิยุทธศาสตร์และวิเคราะห์แผนยุทธวิธีของกองทัพไทยในเชิงลึก บอกได้เลยครับ ได้เลย ด้านล่างนี้คือบทความฉบับขยายความยาวประมาณ 3,000 คำสำหรับหัวข้อ ด่วน ทัพไทยเดินเกมลับยึดตาควายคืนจากเขมร แผนลับทวงคืนสมรภูมิเดือด 2025 บทวิเคราะห์ 3,000 คำ ด่วน ทัพไทยเดินเกมลับยึดตาควายคืนจากเขมร แผนลับทวงคืนสมรภูมิเดือด 2025 บทนำ การปะทะทางยุทธศาสตร์ที่อาจพลิกสมดุลอาเซียน เมื่อเข้าสู่ช่วงกลางปี 2025 ข่าวลือเรื่องการเคลื่อนไหวของกองทัพไทยในบริเวณ ตาควาย ตรงแนวชายแดนระหว่างไทยกัมพูชา ได้กลายเป็นประเด็นร้อนที่สั่นสะเทือนทั้งโลกออนไลน์และแวดวงการทูตระหว่างประเทศ ความเคลื่อนไหวครั้งนี้ไม่ได้เป็นแค่การปะทะชายแดนธรรมดา แต่ถูกมองว่าเป็นการวางหมากในเกมการเมืองระหว่างประเทศ ที่มีผลกระทบต่อความมั่นคงทั้งภูมิภาค ตาควายจึงไม่ได้เป็นเพียงดินแดนเล็กๆที่มีความสำคัญในเชิงภูมิศาสตร์เท่านั้น หากแต่เป็นหมากตัวสำคัญของสงครามทางความคิด วาทกรรมอธิปไตยและการวางอำนาจทางทหารในภูมิภาคอินโดจีนตอนล่าง 1. ทำความรู้จักกับ ตาควาย พื้นที่เล็กที่เปี่ยมด้วยในทางยุทธศาสตร์ ตาควาย ตั้งอยู่บนพื้นที่สูงเชิงเขาทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของจังหวัดอุดรมีชัย ฝั่งกัมพูชา และชายแดนอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์ ฝั่งไทย พื้นที่นี้เคยเป็นจุดยุทธศาสตร์ในช่วงสงครามอินโดจีน และเคยมีการสู้รบกันจริงในช่วงทศวรรษ 1980 ระหว่างกองกำลังฝ่ายคอมมิวนิสต์กับฝ่ายรัฐบาลไทย เหตุผลที่ ตาควาย มีความสำคัญคือ เป็นจุดควบคุมเส้นทางลำเลียงจากเขมรเข้าสู่ภาคอีสาน มีภูมิประเทศสูงมองเห็นได้ไกลเหมาะต่อการตั้งฐานเรดาร์หรือศูนย์สื่อสาร อยู่ในพื้นที่ทับซ้อนที่ยังไม่มีการแบ่งเขตแดนอย่างเป็นทางการ 2. ภูมิหลังของความขัดแย้ง เมื่อเส้นเขตแดนยังเป็นเรื่อง ตีความ แผนที่ของฝรั่งเศสสมัยล่าอาณานิคม ภายใต้คำสั่งของสำนักภูมิศาสตร์แห่งอินโดจีน ได้กลายเป็นจุดเริ่มต้นของข้อพิพาทเกี่ยวกับเส้นเขตแดน กัมพูชามักอ้างอิงแผนที่นี้เพื่ออ้างสิทธิ์ในพื้นที่บางส่วน ขณะที่ไทยอ้างอิงจากแนววสันปันน้ำ ซึ่งเป็นมาตรฐานสากลที่ใช้ในการแบ่งเขตแดน จากการเจรจาในอดีตเช่นคณะกรรมาธิการร่วมเขตแดนไทยกัมพูชา JBC ก็ไม่สามารถหาข้อยุติได้เพราะต่างฝ่ายต่างไม่ยอมถอนกำลังทหาร และยังเสริมกำลังอย่างเงียบๆในพื้นที่ใกล้เคียง 3. จุดเปลี่ยน ทำไมปี 2025 ถึงเป็นเวลาที่เหมาะสำหรับปฏิบัติการ สถานการณ์ภายในประเทศของทั้งไทยและกัมพูชาในปี 2025 ได้เปลี่ยนแปลงไปอย่างมาก ในไทย มีรัฐบาลใหม่ที่มาจากการเลือกตั้งและมีความนิยมสูงในช่วงแรก ทำให้มีกำลังทางการเมืองในการดำเนินนโยบายเชิงรุก ในกัมพูชา ผู้นำรุ่นใหม่มีความพยายามสร้างความชอบธรรมทางการเมือง โดยใช้อธิปไตยเหนือพื้นที่พิพาทเป็นเครื่องมือ ในด้านการทหารไทยได้เร่งเสริมเทคโนโลยีใหม่ในช่วง 2 ปีที่ผ่านมาทำให้มีความสามารถเหนือกว่ากัมพูชาในแง่ขององค์การข่าว โดรนและการรบในภูมิประเทศยากลำบาก 4. ปฏิบัติการ พยัคฆ์ตาควาย แผนลับที่เตรียมมานาน ภายใต้ชื่อรหัสว่า พยัคฆ์ตาควาย กองทัพไทยได้วางแผนล่วงหน้าไว้อย่างละเอียด โดยแบ่งปฏิบัติการออกเป็น 3 เฟสได้แก่ เฟสที่ 1 ปิดล้อมเงียบปฏิบัติการข่าวกรอง ส่งโดรนความเร็วสูงบินสำรวจตลอด 6 เดือนก่อนหน้า ดักฟังวิทยุสื่อสารฝ่ายตรงข้ามผ่านคลื่นวิทยุ UHF VHF เจาะระบบ GPS ฝั่งกัมพูชาเพื่อเบี่ยงเบนการนำทาง เฟสที่ 2 เคลื่อนกำลังเข้าตำแหน่ง ใช้เวลากลางคืนขนกำลังพลเข้าสู่ฐานชั่วคราวใกล้พื้นที่พิพาท ใช้พลร่มและหน่วยรบพิเศษตั้งฐานยิงปืนใหญ่ระยะไกล ระดมรถถังเบา BTR และ APC รุ่นใหม่จากโรงงานในราชบุรี เฟสที่ 3 กดดันจิตวิทยาเจรจา ส่ง UAV พร้อมลำโพง ปล่อยคำเตือนข้ามชายแดน สร้างข่าวลวงในโซเชียลมีเดียเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจ บุกเข้าควบคุมจุดยุทธศาสตร์โดยไม่ใช้กำลังอาวุธรุนแรง 5. อาวุธและเทคโนโลยีที่ไทยนำมาใช้ UAV ล่องลม1โดรนติดอาวุธรุ่นใหม่ของไทยที่สามารถบินได้นานกว่า 10 ชั่วโมงติดตั้งกล้องอินฟราเรดและปืนกลขนาดเล็ก ระบบยิงจรวดอัตโนมัติไทยลบ 2025 ตากา ใช้ในการควบคุมแนวป่าและที่ราบสูง เป็นระบบที่แม่นยำและเคลื่อนที่ได้รวดเร็ว รถถังเบา VT5 รุ่นพิเศษ ผลิตในไทยจีนร่วมกันมีเกราะป้องกัน RPG และระบบเล็งเป้าหมายแบบอัตโนมัติ 6. การตอบโต้ของกัมพูชา มิตรจีนที่ซ่อนอยู่เบื้องหลัง ฝ่ายกัมพูชาแม้จะมีกำลังพลจำกัด แต่ได้เสริมสร้างพันธมิตรกับจีนอย่างลึกซึ้งในช่วง 3 ปีที่ผ่านมาจีนได้ตั้งศูนย์สื่อสารในเมืองพระวิหาร และมีรายงานว่ามีที่ปรึกษาทางการทหารจีนอยู่ในกองบัญชาการภาคตะวันตกเฉียงเหนือ ระบบอาวุธที่กัมพูชาใช้ป้องกันพื้นที่ตาควาย จรวดนำวิถีระยะสั้นจากจีน SRBM ปืนใหญ่ขนาด 122 มิลลิเมตร รุ่นเก่าแต่แม่นยำ ระบบเรดาร์จับการเคลื่อนไหวจากเวียดนาม 7. ผลกระทบต่อประชาชนชายแดน การสู้รบทำให้ประชาชนใน 8 หมู่บ้านใกล้เคียงต้องอพยพเข้าสู่พื้นที่ปลอดภัยในจังหวัดสุรินทร์ ขณะเดียวกันมีรายงานว่าเกิดภาวะขาดแคลนอาหารในฝั่งเขมร เนื่องจากทางการกัมพูชาปิดเส้นทางขนส่งจากชายแดนไทย กระแสโซเชียลในฝั่งไทยแอร์ตกออกเป็นหลายทิศ บางกลุ่มสนับสนุนการทวงคืนดินแดน แต่บางส่วนหวั่นว่าสถานการณ์จะลุกลามกลายเป็นสงครามเต็มรูปแบบ 8. วิเคราะห์เชิงยุทธศาสตร์ ไทยได้อะไร เขมรเสียอะไร ประเทศไทย ได้เปรียบเชิงพื้นที่และเทคโนโลยี ได้รับการสนับสนุนจากประชาชนจำนวนมาก เสี่ยงต่อการตอบโต้ระยะยาวจากกัมพูชาและพันธมิตร กัมพูชา สูญเสียพื้นที่ยุทธศาสตร์ เผชิญแรงกดดันจากประชาชนภายใน ได้รับความเห็นใจจากจีนและอาจได้รับการสนับสนุนเพิ่ม 9. บทบาทของนานาชาติ เวทีอาเซียนจะทำอะไรได้ อินโดนีเซีย เสนอตัวเป็น คนกลาง เจรจาสันติภาพ เวียดนาม เงียบแต่จับตามองเพราะหวั่นไทยขยายอิทธิพล จีน สนับสนุนกัมพูชาอย่างชัดเจนผ่านการข่าวและโลจิสติก สหรัฐอเมริกา ออกแถลงการเรียกร้องให้ทั้งสองฝ่าย อดกลั้น 10. ทางเลือกของรัฐบาลไทย รุกต่อหรือหยุดที่ชัยชนะทางยุทธศาสตร์ การจะเดินหน้าปฏิบัติการต่อไปหรือหยุดไว้เท่านี้ เป็นคำถามใหญ่ที่รัฐบาลไทยต้องตัดสินใจ โดยมีทางเลือก 3 ทาง รุกยึดพื้นที่เพิ่ม เสี่ยงต่อการขยายสงคราม หยุดที่จุดปัจจุบัน ควบคุมพื้นที่เชิงยุทธศาสตร์ไว้ และเจรจาภายหลัง ถอนกำลัง เป็นทางเลือกที่ได้ภาพลักษณ์ในเวทีโลก แต่เสียฐานเสียงภายใน 11. ข้อเสนอเชิงนโยบาย สู่การแก้ปัญหาอย่างยั่งยืน จัดตั้ง คณะกรรมการสมานฉันท์ชายแดน เปิด เขตเศรษฐกิจร่วม บริเวณพื้นที่ทับซ้อน ดำเนินการประชาพิจารณ์เพื่อรับฟังเสียงประชาชนชายแดน ยกสถานะพื้นที่พิพาทเป็น เขตอนุรักษ์พิเศษ ภายใต้ความร่วมมือไทยกัมพูชา บทสรุป สมรภูมิตาควายคือภาพสะท้อนของอำนาจใหม่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ การเดินเกมลับของกองทัพไทยในปี 2025 ไม่ได้เป็นเพียงการแสดงพลังของทหารไทยเท่านั้น แต่เป็นการส่งสัญญาณว่า ประเทศไทยพร้อมปกป้องอธิปไตยทุกตารางนิ้ว อย่างจริงจัง อย่างไรก็ตามความขัดแย้งนี้คือบทเรียนว่าการรักษาอธิปไตยต้องควบคู่กับการรักษาสันติภาพ เพราะหากประเทศในภูมิภาคยังพึ่งพาอาวุธมากว่าการเจรจา ความมั่นคงในอาเซียนจะไม่มีวันยั่งยืน หากคุณต้องการ แผนผังยุทธศาสตร์ ไทม์ไลน์ปฏิบัติการ หรือสรุปแบบอินโฟกราฟิกเพิ่มเติมจากบทความนี้แจ้งได้เลยครับ L.